สวัสดีค่ะ มาดูดวงนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ อ่ะคนเกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนกุมภาบอกเลยค่ะว่าคุณจะได้เงินก้อน เออ ได้เงินก้อนโตนะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าเงินเนี่ย หลักๆเลยจะมาจากงาน นะคะ งานจะนำพาซึ่งเงิน แล้วที่สำคัญนะคะ ในเดือนกุมภาเนี่ยนะคะ ถ้าใครที่มีคู่อยู่ละนะคะ เออ พาคู่ไปเที่ยวพาคู่แบบ ไป ท่องเที่ยว อ่า ไปต่างจังหวัดไปภูเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะคะ อ่า ในเรื่องของเงินเนาะ เรื่องของเงินถ้าอยากให้การเงินดีนะคะ คุณต้องทำทานนะ เออ นะ ช่วยเหลือคนนะคะ การเงินก็จะได้ดีขึ้นนะคะ ในส่วนของเรื่องงาน เรื่องงานนะคะ อ่ะ อาจจะติดขัดติดปัญหาเนาะ เออ บางคนตกงานไม่ได้งานนะคะ แต่ถ้าบางคนที่ทำงานอยู่นะคะ ดังนั้นอาจารย์แอนแนะนำให้ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้นะเออ ไม่ใช่แบบงานของตัวเองแบบโอ้มีหนึ่ง สอง สาม แต่ไปดันไปช่วยงานคนอื่น สี่ ห้า หก ซึ่งถ้าวันนี้งานตัวเองอ่ะยังเอาไม่รอดไปช่วยงานคนอื่นก็แย่ แต่ถ้าสำหรับใครที่ตกงานนะคะ ในช่วงเดือนเนี้ยอาจจะยัง ไม่ได้งาน เนาะ แต่อย่าให้ อย่าหยุดที่จะหางานคุณต้องหาไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้นะ ในเรื่องของความรักนะคะ อ่ะ เรื่องของความรักนะคะ ถ้า คนที่มีคู่เนี่ยอาจารย์แอนบอกแล้วเนาะเออไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนอะไรกันได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะไม่ใช่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะเออคุณต้องรู้จักเก็บเงินเออไว้ใช้ยามฉุกเฉินด้วยไม่งั้นคุณจะมาเครียดแล้วก็เดือดร้อนทีหลังเนาะเพราะว่าใช้เงินโดยไม่ได้ยังคิดนะแต่ถ้าสำหรับคนที่โสด เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเป็นอายุบวกลบกับคุณนะคะ อ่ะ สุขภาพนะคะ เออสุขภาพเป็นอย่างไรเนาะสุขภาพไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะเออถ้าเป็นห่วงก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานเนาะเออบางทีโฟกัสงานจนลืมดูแลสุขภาพนะคะไพ่จะบอกอะไรไพ่จะบอกว่าถ้าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยทำทางด้านอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินนะคะ เหมือนโฟกัสคุณคุณกำลังโฟกัสที่คุณจะวางแผนอะไรเนี่ยมันจะเป็นไปตามเป้าหมายขอให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคิดค่อยๆทำนะ อ่ะ สรุปไพ่ มาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นอย่างไร นะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์นะ บอกเลยค่ะว่าคนที่เกิดวันเสาร์นะคะประจำเดือนนะคะกุมภาซึ่งในตอนนี้เหมือนตัวคุณเองเนี่ยกำลังจะจับงานใหม่หรือว่ามีงานอยู่แล้วเนี่ยกำลังมองว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนงานดีจะเปลี่ยนสาขาดีจะเปลี่ยนแผนกดีจะเอายังไงดีแต่ถามว่างานที่คุณทำอยู่มันดีไหมมันดีอยู่แล้วมันอาจจะแบบมีงานให้คุณได้เข้ามาเออเข้ามาท้าทายเข้ามาพิสูจน์นะคะขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะในช่วงเดือนนี้นะคะอาจารย์แอนแอนแนะนำเนี่ยให้กินเจกินมังได้ก็ดีนะคะมีโอกาสมีเวลานะคะในช่วงนี้ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะแล้วจะดีมากๆเลยดังนั้นน่ะในช่วงเดือนนี้จะทำงานหนักนิดนึงเนาะเหมือนรู้สึกว่าเออเราทำงานคนเดียวเราแบบโอ้ยเหนื่อยมากๆเลยทุกๆอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะการเงินจะหมุนเวียนได้ดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเหมือนกับว่าตอนนี้คุณขออะไรท่านไว้หรือเปล่า เออคุณขออะไรท่านไว้เนี่ย ท่านรู้นะท่านเห็นนะเออเดี๋ยวท่านจะให้นะคะถ้าไม่เหนือบากกว่ากับบอกเลยค่ะ